สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะอยากจะเปิดร้านกาแฟอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองแต่ยังไม่รู้สูตรอะไรเลยไม่รู้เขาผสมยังไงเขาใส่ยังไงนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรเช่นเดียวกันที่มีเพื่อนๆมีมิตรรักแฟนคลับขอกันเข้ามานะคะอีกหนึ่งเมนูปั่นนะคะแหมพอมาดามเปิ้ลทำปั่นนี่โอ้ยฮือฮาบอกว่ารอนานจังเลยนะคะ ได้นะคะวันนี้เพื่อนๆอยากจะให้ทำกาแฟปั่นแบบแก้วต่อแก้วให้ดูนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมาดามเปิ้ลจะมีเป็น แก้วชงแบบนี้นะคะซึ่งเพื่อนๆบางคนเขาไม่ได้มีหม้อชงแบบของอย่างมาดามเปิ้ลและเขาก็เลยอยากรู้ว่าแล้วเขาต้องทำยังไงนะคะมาเป็นกาแฟปั่นนะคะ เพื่อนๆคนเก่าอาจจะรู้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วมาดามเปิ้ลไม่ได้ใช้กาแฟโบราณของมังกรบินนะคะมือใหม่อาจจะยังไม่รู้จริงๆมาดามเปิ้ลใช้2ตัวนี้นะ อันนี้ตางูเห่าสีเหลืองอย่างนี้นะคะอันนี้จะหาซื้อได้อยู่แต่เจ้าตัวปัญหาคือตัวนี้ค่ะตาโคเฟโฮเนี่ยตัวนี้นี่แหละที่มีปัญหาคือมันหาซื้อยากมากนะคะขนาดในโคราชยังมีอยู่แค่ล้าน2ล้านเองนะคะก็เลยจริงๆแล้วมาดามเปิ้ลใช้2ตัวนี้ตางูเห่ากับโคเฟโฮนะคะถ้าเพื่อนๆหาซื้อได้ก็หาซื้อกันนะคะแต่หาซื้อไม่ได้จัดเต็มจากกาแฟโบราณตัวนี้ไปเลยนะคะมังกรบินนะคะไม่เป็นไรแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแก้ได้หมดสิคะอ่ะเริ่มแรกเลยพูดมากจริงๆมาดามเปิ้ลเนี่ย <laughs> เพื่อนๆจะต้องมีถุงชงไซส์เล็กๆไซส์นี้นะคะก่อนชงล้างถุงชงด้วยน้ำร้อนๆก่อนนะจ๊ะ ล้างถุงชงก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อนๆก็ล้างถุงชงด้วยน้ำร้อนแบบนี้นะคะล้างเอากลิ่นเก่าของชาออกนะคะล้างแบบนี้นะน้ำร้อนๆนะ โอเคเตรียมตัวชงได้เลยจ้า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยมาเรามาเริ่มกระบวนการชงกันเลยจ้ะ เริ่มจากให้เพื่อนๆตักไอ้เจ้าตัวกาแฟโบราณนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะพูนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในถุงกรองของเรานะคะ2ช้อนโต๊ะโอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่น้ำร้อนลงไปที่100 ml ค่ะ100 ml แป๊บหนึ่งเด้อ100 ml มาแล้วแป๊บหนึ่งนะปึ๊บโอเค100 ml เทลงไปเลยค่ะ ตรงนี้แหละสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะตรงนี้คือเคล็ดลับถึงอาจจะมองเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าคุณละเลยตรงนี้ชากาแฟคุณจะไม่เข้มข้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะต้องเทกลับไปกลับมา 4-5 ครั้งไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่เข้มข้นนะคะ1ครั้งเทอย่างนี้นะ เทสลับไปสลับมานะคะ 2 ครั้ง ไม่เทไม่ได้นะคะบอกตรงนี้ไว้เลยมันเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ ร้านขายดีเขาทำกันทุกร้านไม่มีร้านขายดีร้านไหนไม่ทำนะคะ2 ครั้งแล้วนะ3 ครั้งอันนี้เอามาบอกแล้วนะ3 ครั้งแล้วนะ4 ครั้งถ้าไม่เทนี่ความเข้มข้นไม่เกิดจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟนะคะ และ5 ครั้ง มันจะเกิดความเข้มข้นในแก้วนั้นนะคะบีบน้ำกาแฟออกมาเลยค่ะ บีบออกมาเลย ไม่ทำไม่ได้ตรงนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะเป็นเคล็ดลับที่สำคัญมากนะคะมาดามเปิ้ลถึงถามเพื่อนๆกลับไงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชงแก้วต่อแก้วแบบเนี้ย จริงๆเพื่อนๆควรจะมีโถชงไว้บ้างนะคะเผื่อเวลาที่ลูกค้ามาพร้อมกัน เพื่อนๆจะมามัวแต่ชักชาไปมาทีละแก้วทีละแก้วอย่างเงี้ยเสียเวลานะ ใช่ไหมมันเสียเวลาไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเจ้าตัวโถชงแบบเนี้ยเวลาลูกค้าสั่งทีเดียว3 แก้วเพื่อนๆก็ ชงชักชาไปเลยค่ะสักครึ่งหนึ่งเนี่ยเห็นไหมก็ได้แล้ว3แก้วทีเดียวไม่ต้องมาเสียเวลาแบบนี้มาทีละแก้วทีละแก้วเสียเวลาลูกค้าบางคนรอนานๆเขาก็ไม่ไหวนะคะเขาเดินหนีเลยนะคะมาทีนี้ก็ให้เพื่อนๆตักน้ำตาลไปที่2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะ เมนูปั่นต้องจัดเต็มทุกอย่างต้องใส่เพิ่มขึ้นทุกอย่างเลยนะคะจากสูตรปกติเคยใส่1แต่พอมาเมนูปั่นต้องใส่เยอะขึ้นนะคะเป็น2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ คนส่วนผสมเลยค่ะ จากนั้น เมนูปั่นอีกเช่นเคย <laughs> จากสูตรปกติมาดามเปิ้ลไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะแต่เมนูปั่นใส่ได้นะคะ ครีมเทียมมาเลยจ้ะ1 ช้อนโต๊ะ จัดมาพูนพูนมันกันไปเลยนะจ๊ะ บอกตรงนะเอาจริงๆนะ เมนูปั่นเนี่ยมาดามเปิ้ลบอกได้เลยว่า มันใส่ส่วนผสมเยอะมากแต่ละอย่างมันจะเยอะเท่าเท่าตัวเลยนะคะทีนี้เนี่ย แล้วเราขาย30บางครั้งถ้ามองแบบเป็นแก้วเนี่ยแก้วละ30แทบจะไม่ได้เลยเพราะว่าทุกอย่างเราใส่เยอะหมดเลยนะคะ บางครั้งมาดามเปิ้ลก็มอง จริงๆอยากขาย35 40ทำไม่ได้ค่ะแล้วแต่พื้นที่นะบางพื้นที่ขายได้ แต่พื้นที่บางพื้นที่ก็ขายไม่ได้ขายได้เต็มที่ก็30 35อย่างเงี้ยมาดามเปิ้ลมองว่าโอ้โหมันใส่เยอะมากนะคะใส่เยอะมากๆอ่ะแล้วก็มาที่นมข้น 40 ml ค่ะ เพื่อนๆสามารถลดหวานเพิ่มหวานได้นะคะแต่ ให้เทคนิคนิดนึง อย่าคิดทุกอย่างแทนลูกค้านะคะเพื่อนๆคิดทุกอย่างแทนลูกค้าไม่ได้เช่นเพื่อนๆกินไม่หวานแต่พอเพื่อนๆมาชิมสูตรแล้วพอมาทำชิมแล้วโอ๊ยฉันว่ามันหวานไปอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสูตรนี้ให้ลูกค้ากินแล้วลูกค้าบอกว่าเออพี่ว่ามันพอดีนะ สรุปแล้วความอร่อยหรือความพอดีอยู่ที่ไหนคะถูกไหม อย่าคิดแทนลูกค้านะคุณต้องทำตามสูตรก่อนเดี๋ยวลูกค้าเขาจะกลับมาบอกคุณเองว่าลดหวานให้หน่อยเพิ่มหวานให้หน่อยคุณอย่าเอาความรู้สึกของคุณไปใส่แก้วลูกค้านะคะคนเราชอบกินไม่เหมือนกันใส่นมข้นจืดลงไปที่ 40 ml ค่ะ อย่าลืมนะคนเราชอบกินไม่เหมือนกันชอบใครชอบมันค่ะบางคนชอบหวานบางคนไม่ชอบหวานเดี๋ยวเขาจะบอกเราเองไม่ต้องคิดแทนเขานะคะ อ้าวคนส่วนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็เตรียมเสิร์ฟเตรียมปั่นได้เลยนะคะเตรียมปั่นได้เลย แป๊บหนึ่ง เพื่อนบางคนใช้ผงเฟปเป้ด้วยก็ได้นะคะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เจ้าตัวผงเฟปเป้ผงปั่นนะคะผงช่วยปั่นเพิ่มรสชาติผงเฟปเป้คืออะไรผงเฟปเป้ก็คือ ถ้าจะเปรียบเป็นอาหารก็คือเหมือนพวกผงชูรสอะเหมือนพวกผงชูรสรสดีอะไรประมาณนั้นอะใช้ได้แล้วก็ช่วยให้มันไม่แยกชั้นนะคะ น้ำแข็งเหมือนจะละลายไปนิดนึงเดี๋ยวขอเพิ่มน้ำแข็งนิดนึงนะ น้ำแข็งไปนิดนึงคือมันต้องตักน้ำแข็งพูนๆหน่อยเด้อ เวลาปั่นมันจะได้ไม่เหลวจนเกินไปมา ใส่เครื่องปั่นเลยพูดมากจริงเลยเยมาดามเปิ้ลเนี่ย <laughs> เอาเขาก็อยากให้รู้เนาะ <laughs> ปั่นค่ะแม้เวลาปั่นแล้วมองไม่เห็นกันขยับนิดนึงข้างๆร้านตัดผมผู้ชายค่ะ <laughs> เรียบร้อย กลับมาคืนเร็วๆอย่าไปอยู่ใกล้ร้านตัดผมผู้ชายมากแม่ มองกันเชียวพอบอกว่าร้านตัดผมผู้ชายเนี่ย <laughs> อ้าวเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟ พูดมากจริงๆ เตรียมเสิร์ฟนะจ๊ะ ไปเปิดยากจัง มาเลยพร้อมเสิร์ฟกับแก้ว22 ออน ขอวางตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวหก กาแฟปั่นนะจ๊ะทำให้แล้วเด้อใครขอไว้น่ะ กรุณากรุณาไปทำตามด่วนๆเพิ่มหวานลดหวานได้แต่อย่าคิดแทนลูกค้านะจ๊ะ คุณไม่กินหวานคุณไปคิดแทนลูกค้า ไม่ได้เด้อ ไม่กินหวานแต่ไปคิดแทนลูกค้าเนี่ยจบเห่เลยสุดท้ายลูกค้าพอกินแล้วเขาไม่ชอบในรสชาติของคุณที่คุณนำเสนอนึกออกไหม แล้วฝาดิฉันอยู่ไหนคะ <laughs> ปิดฝา เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ กาแฟปั่นสูตรแบบแก้วต่อแก้วนะคะก็เสร็จเรียบร้อยไปสำหรับเมนูนี้ที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเพื่อนๆมีคำถามอะไรเข้ามาสอบถามได้เลยเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะเข้ามาตอบให้หรืออยากรู้สูตรไหนเข้ามาถามเลยเดี๋ยวมาดามเปิ้ลเข้าไปตอบให้นะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามด้วยนะคะมาดามเปิ้ลดีใจที่มีเพื่อนๆเข้ามาคุยด้วยเนาะลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ